ยามใดเธอเห็นคนตาบอดหูหนวกเธออย่าไปรังเกียจจงสลบลงได้ในวัฏสงสารเพราะกรรมเป็นเหตุเราเองก็เคยตาบอดหูหนวกเช่นนั้นมาบ้างแลว้วจงสงสารเขาอาตมาก็สงสารแค่บอกว่าพ้นจากสัตว์แล้วกรรมยังมีอยู่ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ตาบอดหูหนวกถามว่าไปอยู่สยมานในกอนเสเัยไปอยู่กรุงเทพสิบเก้าปี ไปอยู่ที่ปากเก็ดนี่เปีอาตมาถามว่าเห็นไหมล่ะปากเกร็ดบอกพระสังน์ที่อยู่ปากเก็ดเก้าปีไม่เคยเห็นปากเก็ดอยู่กรุงเทพทั้งหมด19ปีไม่เคยเห็นกรุงเทพอาตมาถามว่าเจ้าเสื้อบลว่ากรุงเทพมีมีตัวผมอ,อยู่18บแปดสิบเก้าปีคนระันั้นยังเป็นความเข้าใจถูกของตาบอดแม้เขาไม่เห็นกรุงเทพเขาก็เชื่อว่ากรุงเทพมี แต่คนตาดีไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ไม่เห็นชาติก่อนชาติหน้าจะปฏิเสธว่ามันไม่มีเพราะเหตุแห่งไม่เห็นเนี่ยใครจะโง่กว่ากัน